ทุกท่านพร้อมนะครับครับก็ขอบคุณทางพี่น้องสสื่อมวลชนนะครับรวมถึงประชาชนที่อาจจะกําลังติดตามฟังการถแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็ครั้งนี้เป็นในเรื่องของการถแถลงข่าวในการยื่น แก้ไขร่างรัฐมนูญนะครับในส่วนของการแก้ไขเป็นรายมาตาที่เกี่ยวข้องกับที่มาและที่ไปขององค์กรอิสระนะครับซึ่งเดี๋ยวภายหลังจากที่ผมได้แถลงในภาพรวมเสร็จนะครับก็อาจจะให้ทางคุณคลิตนบได้แถลงข่าวเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดนะครับในเนื้อหาของร่างที่พวกเราจะมีการนําเสนอซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์วันนอนะครับท่านประธานรัฐสภาจะลงมารับร่างนะครับด้วยตัวเองนะครับก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมและพรคประชาชนเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์นะครับวิกฤตเฉพาะหน้าของประเทศนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังเผชิญอยู่กับทางวิกฤตเศรษฐกิจในเรื่องของการเจราจาภาษีทรัมป์ที่อาจจะยังไม่ได้มีความคืบหน้านะในเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยแล้วก็กัมพูชานะครับ,บวิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับจะได้รับการป้องกันนะครับแล้วก็การแก้ไขเนี่ย จำเป็นที่เราจะต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับมีการเมืองนะครับระบบการเมืองที่มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีกลไกในเรื่องของการตรวจสอบทวงดุลนะครับที่เข้มแข็งและก็สมดุลเช่นเดียวกันนะครับหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการนิติสงครามนะครับที่มีคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูญนะครับในการถอดถอนนะครับในเรื่องของรัฐการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง รวมถึงในเรื่องของการตรวจสอบการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับคนที่กระทำความผิดยังไม่เคยถูกลงโทษในเรื่องของคดีการหัวสวรวมถึงในเรื่องของการขัดความรับผิดรับชอบกรณีของตึกสตงถล่มนะครับเป็นในหลายๆเหตุการณ์หลายวิกฤตนะครับที่สังคมเนี่ยตั้งคําถามถึงการทําหน้าที่ขององค์กรอิสระว่าตกลงแล้วเนี่ยทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมามีความรับผิดรับชอบนะครับแล้วก็มีความยึดโยงกับประชาชนหรือไม่อย่างไร สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมและพักประชาชนในวันนี้ที่เราจะมายื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูญนะครับเป็นรายมาตราซึ่งนอกจากการแก้ใหญ่นะครับที่เราจะยื่นทั้งฉบับนะบที่ได้มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้ว่าอย่างไงก็ตามจะต้องมีควรจะต้องมีการจัดทําประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้านะเพื่อปลดล็อกเงื่อนไขนะครับต่างๆที่ยังติดล็อกอยู่อีกหนึ่งอย่างที่สามารถเดินหน้าไปพร้อมกันได้ก็คือในเรื่องของการแก้ไขเป็นรายมาตรานะครับที่สามารถ ทำได้ในทันทีในวันนี้นะเพคือในเรื่องของการแก้ที่มาของสวแก้ที่ไปของสวนะเพื่อที่จะทําให้ประภับครับแก้ที่มาขององค์กรอิสระนะครับแล้วก็แก้ที่ไปขององค์กรอิสระนะครับเพื่อลดการผูกขาดนะครับของการเลือกนะครับแล้วก็การพิจารณาถอดถอนนะครับองค์กรอิสระเนี่ยไม่ให้ถูกผูกขาดไว้ที่สวแต่เพียงผู้เดียวนะครับซึ่งรายละเอียดต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางคุณผลิตนะครับมาสื่อสารเพิ่มเติมนะครับซึ่ง ก่อนที่จะลงในรายละเอียดนะครับเนื่องจากว่าทางท่านอาจารย์บรรณอไดเออ้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขออนุญ,ญาตยืนร่างแก้ไขเพิ่มเติมให้อาจารย์บรรณอก่อน เียนท่านผู้นำฝ่ายการเสือวันชนและพี่นอ้องประชาชนทั่วประเทศครับวันนี้ผมในานามของประธานสภาผูแ้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาครับก็มารับคำอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นลายมาตราดังที่ท่านผู้นำฝ่ายการและคณะได้ลกล่าวให้สื่อจดทราบประจุครู ต่อไปก็ <c oughs> เป็นหน้าที่ของสภาโดยสำนักง,งานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็จะไปตรวจสอบรายชื่อจำนวนตามรัฐมนูลแล้วก็ค <c oughs> งไปดูมาตราที่ที่ทมีการแก้ไขทั้งหมดที่มันมีความ <c oughs> ประสงค์ตามที่ผู้นำการกล่าวว่าอย่างไรถ้าครบถ้วนและสมบูรณ ทางรัฐ <discs> ภานะครับเพราะว่าการแก้ไขล้มนูนนั้นต้องแก้ไขโดยรัฐสภาคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้ที่สมาชิกนะครับก็จะได้เชิญวิปทั้ง3มฝ่ายคือวิปของสววิปของรัฐบาลและวิปของผุ้นำฝ่ายการมาคุยกันเพื่อจะตกลงกันว่าจะให้บรรจุ ดำเนินไปเมื่อไหร่ที่มีทุกฝ่ายมีความพร้อมนะครับซึ่งก็ต้องดําเนินไปตามขั้นตอนอย่างที่กําหนดไว้ในรัฐนูนและข้อบังคับการประชุมรัฐสภาทุกประการครับขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายการท่านฝ่ายการและสื่อบรรจนและพี่น้องทัวประเทศด้วยครับขอบคุณครับเดี๋ยวผู้นำฝ่ายการคุณแจกที้แกงละเดียเพิ่มเติมและทากสื่อมีอะไรก็ได้สักตา่างผู้นำฝ่ายการครับ ขอบคุณครับก็ขอบคุณทางอาจารย์บรรณน์นะครับเดี๋ยวยังไงผมกับทางอาจารย์บรรณนมีภารกิจในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการสัญหาต่อนะครับต่อจากนี้ก็ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตส่งเวทีนี้ต่อให้ทางคุณอริศนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกได้ออแถลงรายละเอียดเพิ่ม,เต,มเติมลงถึงการตอบคําถามของสื่อมวลชน นักเรยนพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ผ่านช่องทางไลฟ์นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพรคประชาชนนะครับในการมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตัตราที่เราได้มีการยื่นสู่ทางประธานสภาในวันนี้นะครับอย่างที่ทางผู้นําฝ่ายค้านได้ฉายเห็นถึงภาพรวมนะครับว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยพรคประชาชนเรามีการดําเนินการ2เส้นทางคู่ขนานเส้นทางที่1ก็คือการพยายามจะ ขับเคลื่อนให้มีการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมัโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรากําลังดําเนินการต่อไปเส้นทางที่2คู่ขนานเนี่ยคือเราเห็นว่าในเมื่อเส้นทางที่1อาจจะต้องอาศัยเวลานะครับเราก็เห็นว่ามันมีบางประเด็นปัญหาที่เราสามารถดําเนินการแก้ไขเฉพาะหน้าได้ผ่านการยื่นร่างแก้ไขมูลรายมาตราความจริงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการยื่นร่างแก้ไขมูลรายมาตราไปในหลายประเด็นแล้วซึ่งถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมและก็รอการพิจารณา วันนี้เนี่ยเราจะมีการยื่นร่างแก้ไขมวดรายมาตราทั้งหมด3ร่างแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการทําให้ศารลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระจากประชาชนร่างที่1นนะครับเป็นร่างที่เราเสนอนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบซึ่งครอบคลุมทั้งหมด3ประเด็นประเด็นที่1นนะครับคือเราต้องการให้ที่มาของตุลาการสารมนูนและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระมีความหลากหลายมากขึ้น เราต้องการจะปรับเรื่องของกระบวนการการสรรหารเพื่อให้ได้มาซึ่งตุลาการสามัญูและก็ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มีหลากหลายความคิดหลากหลายความเชี่ยวชาญหลากหลายประสบการณ์โดยเราจะเพิ่มช่องทางครับจากปัจจุบันที่รายชื่อทั้งหมดนั้นจะถูกเสนอชื่อผ่าน,นาคณะกรรมการสรรหาชุดเดียวมาเป็นการเสนอชื่อผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางของศาลสรสรัฐบาลสส,ฝ,าาสฝ่ายคา้านหรือว่าสอวอันนี้คือประเด็นที่1 ประเด็นที่สองครับเราต้องการเปลี่ยนเรื่องของการคัดเลือกรับรองให้ไม่ถูกฝูขาดไว้กับสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อให้เรามีตุลาการสามนูลและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มีความยึดโยงกับประชาชนและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับเราามีการเสนอให้มีการเปลี่ยนเรื่องของการคัดเลือกรับรองจากเดิมที่สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นมีอำนาจชี้ขาด ว่าใครจะได้ไปดารงตําแหน่งเหล่าน uh huh um yup. <ra ี้พูดได้ง่ายคือใครจะได้หรือไม่ได้ต้องได้ความเห็นชอบจากเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิสภาครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นการคัดเลือกรับรองโดยเป็นการพิจารณาร่วมกันของสองสภาโดยบุคคลที่จะได้รับการคัดเลือกนั้นจะต้องเป็นที่ยอมรับหรือได้รับฉันทามติจากหลายฝ่ายนะครับโดยเรากําหนดว่าจะต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาเกินกึ่งหนึ่งของสสสีกรัฐบาลและเกินกึ่งหนึ่งของสสสีฝ่ายค้าน ่วนประเด็นที่3นะครับที่เราเสนอให้มีการแก้ไขในร่างที่1จะเกี่ยวกับเรื่องการถอดถอนทอํายังไงให้อ,อ,องค์กรอิสระและสามนูนั้นสามารถถูกตรวจสอบโดยประชาชนได้นะครับโดยเรามีการเสนอนะครับให้มีการคืนสิทธิ์ให้กับผู้แทนรัษฎรและประชาชน2 0 0 0 0รายชื่อในการเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนตุลาการสามนูนและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระหากมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติหากมีการทุจริตต่อหน้าที่ หากมีการปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบโดยกระบวนการในการพิจารณานั้นก็จะเป็นการใช้กลไกลขององค์คณะพิจารณาถอดถอนซึ่งมีตัวแทนจากหลายฝ่ายนะครับดังนั้นทวนว่าร่างที่1จะเป็นการเตื่นในเชิงระบบโดยมี3ประเด็นคือการทําให้ที่มานั้นมีความหลากหลาย2คือทําให้การคัดเลือกรับรองนั้นไม่ถูกผุกขาดไปกับสวสามคือการทําให้องค์กรนั้นถูกตรวจสอบได้โดยประชาชนนะครับส่วนร่างที่2กับร่างที่3ครับจะเป็น2ร่างที่เราเสนอนะครับที่เป็นการปรับเฉพาะจุดน,นะครับ ร่างที่2จะเป็นการแก้ไขแค่เฉพาะในประเด็นการคัดเลือกรับรองจากเดิมที่บอกว่าต้องถูกเห็นชอบโดยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภามาเป็นการพิจารณวร่วมกันของ,ของสองสภาและให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาครับส่วนร่างที่3ก็จะเป็นการปรับเฉพาะจุดในส่วนของการถอดถอนก็คือการให้สิทธิ์ของผู้แทนรัษฎรและก็ประชาชนสองหมื่นรายชื่อในการริเริ่มกระบวนการถอดถอนนะครับซึ่งร่างสองกับร่าง3ที่เราเสนอเป็นร่างที่ปรับเฉพาะจุดนั้นเพราะเราหวังว่า จะเป็นข้อเสนอขั้นต่ําที่ทุกภัคก,การเมืองและก็สมาชิกวุฒิสภานั้นสามารถตอบรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระของทั้ง3ร่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทําตัวเอกสารนะครับเป็นรายละเอียดที่ส่งให้สื่อมวลชนทันทีที่ทแถลงข่าวนี้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เห็นประเด็นอย่างชัดเจนและก็อย่างรัดกุมนะครับก็อยากจะทิ้งท้ายครับว่าทั้ง3าร่างนี้เนี่ยมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันซึ่งเราหวังว่าทุกพัคก,การเมืองและก็ทุก สมาชิกรัฐสภาทุกคนนั้นจะเห็นชอบก็คือการทำให้สารและมน่วยรัองค์กรอิสระนั้นไม่เป็นอิสระจากประชาชนแต่อิสระจากการถูกครอบงําโดยกลุ่มก้อนทางการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วเราก็หวังว่าทุกพักการเมืองและก็สมาชิกรัฐสภาทุกคนจะเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแต่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่เราต้องมาร่วมกันช่วยกันตดฉนวนครับเพื่อผลักดันให้ร่างดังกล่าวนั้นถูกบรรจุถูกพิจารณาและก็ได้รับความเห็นชอบอาจากรัฐสภาโดยเร็ว และพอถอยมามองภาพรวมครับก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ได้มาทดแทนความพยายามในการผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เป็น2เส้นทางคู่ขนานระหว่างการจัดทาฉบับใหม่กับการแก้รายมากปลาที่พรคประชาชนจะเดินหน้าต่อไปครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของร่างนะครับไม่แน่ใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคําถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ คือเรียนแบบนี้ก่อนนะครับผมคิดว่าจุดยืนของพรรคประชาชนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่นะครับเป็นความเห็นที่เราได้มีการแสดงต่อสาธารณะมาโดยตลอดนะครับรวมถึงมีบางประเด็นที่เราเคยพูดตอนรรงค์หาเสียงเลือกตั้งด้วยซ้ำครับถามว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่เราก็เลยทําเป็น3าร่างนะครับเพื่อพยายามจะปิดช่องดังกล่าวในมุมหนึง่งเรามีร่างหนึ่งที่เป็นการแก้ไขในสาประเด็นซึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็นการเปลี่ยนทั้งระบบ แต่ก็มีอีก2ร่างที่เป็นการแก้เฉพาะจุดนะครับร่าง2ร่าง3ามนีแก้เฉพาะจุดเท่านั้นและอย่างร่าง2เนี่ยเป็นเพียงการปรับเรื่องของการรับรองจากเดิมที่ต้องได้เสียงเกินกรึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิภามาเป็นว่าเป็นการพิจารร่วมกันของสองสภาและได้เสียงเกินคึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาในขณะที่ร่าง3เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นประเด็นที่แตกใหม่ต่อสังคมไทยแต่เป็นการคืนสิทธ ให้กับประชาชนในการสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มการถอดถอนอ,องค์กรอิสระได้ซึ่งเป็นสิทธิที่ประชาชนเคยมีในรัฐมนูญฉบับก่อนแต่นั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนใหญ่หรือเปลี่ยนเล็กเนี่ยผมคิดว่าแล้วแต่มุมมองแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราเสนอนั้นเนี่ยไม่ได้เกินเลยข้อเสนอที่พรรคการเมืองอื่นหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาแม้อาจจะมีความเห็นต่างกสดงในเรื่องอื่นๆน่าจะสามารถมาเห็นร่วมกันได้นะครับแล้วความจริงเนี่ยอย่างที่หัวหน้าพักได้กล่าวไว้นะครับว่าประเด็นเรื่องของ การได้มาซึ่งองค์กรอิสระเนี่ยก็จะคาบเกี่ยวกับหลายประเด็นทางการเมืองที่เราเห็นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคําถามเกี่ยวกับเรื่องอการโกงการเลือกสอวซึ่งท้ายสุดนํามาสู่สวกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่สามารถมีอำนาจชี้ขาดในการตัดสินว่าใครจะมาเป็นตุลาการสำนักงานองค์กรอิสระก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องตึกถลม่มศตอง,งอซึ่งหลายคนก็สะท้อนว่าพอเป็นองค์กรอิสระแล้วเนี่ยประชาชนอยากจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ยากเหลือเกิน นะครับดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้แล้วแต่บุม,มองว่าจะมองเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทาและก็คิดว่าเป็นเรื่องที่หวังว่า,าทุกภาคการเมืองและก็สมาชิกวุฒสภาเนี่ยจะสามารถมาเห็นชอบรวมกันได้ครับคือการแก้มนูนไม่ว่าจะแก้กี่มาตราก็ตา,ต,าตามต้องได้เสียงหนึ่งในสามของสองวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปัจจุบันจำนวนสวอยู่ที่ประมาณ200นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ60กว่าคนครับ ก็อย่างที่ผมเรียนครับผมเห็นว่าเราเสนอทั้ง3มร่างนี้เนี่ยบนหลักการและเหตุผลว่าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับแต่ว่าเราก็เข้าใจดีว่าบางข้อเสนอก็อาจจะมีข้อถกเถียงบ้างเราก็เลยแตกเป็นทั้งร่างที่รวมทุกข้อเสนอที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์และก็มีร่างที่เป็นเฉพาะประเด็นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่ส่วนอื่นของรัฐสภาสามารถเห็นชอบร่วมกันได้ครับ อันนั้นก็คงต้องถามก่อนว่าสภาชุดนี้จะอยู่นานเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่ผมคิดว่าในวันที่สภายังทางานอยู่เราในฐานะพักการเมืองระดับหนึ่งที่ฝ่ายค้านก็ทางานต่อเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คงไม่ทําให้ความไม่เสถียรของรัฐบาลมาทําให้เราทํางานน้อยลงในการตัดแต่งการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์กับประชาชนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมคงตอบไม่ได้ว่ารัฐบาลจะอยู่นานเท่าไหร่แต่ในขณะที่สภายังทำงานอยู่เราก็ยังคงทํางานอยู่ครับ วันนี้เราเสนอในนามของสอสหน0่งกว่าคนนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของสมาชิกในการเสนอร่างอยู่แล้วสอสหนึ่งร้กว่าคนที่ลงชื่อก็เป็นในส่วนของพรรคประชาชนแต่ยังไงเราคงนําเอาร่างนี้ไปพูดคุยกับทั้งสอสอในสิกฝ่ายค้านสอสอในสิกรัฐบาลและก็สวเช่นกันครับ ก็ผมคิดว่าเวลาเราจะพิสูจน์จุดยืนใครเนี่ยต้องดูจากการกระทํานะครับดังนั้นเนี่ยในวันที่ร่างนี้ถูกบรรจุเข้าและมีการอภิปรายมีการลงมติเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็ต้องแสดงเหตุผลว่าจะตัดสินใจเช่นไรกระท้ายสุดแล้วผลการลงมติก็จะเป็นตัวพิสูจน์การกระทำะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นเอกสารตามไปนะครับจะได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดแต่ขออธิบายเห็นภาพตรงนี้ก่อนต้องแยกเป็น3ร่างนะครับร่างที่1เนี่ยเราเปลี่ยนใน3ประเด็นนะครับซึ่งประเด็นแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับการสัญหาถ้าอธิบายเห็นภาพคือปัจจุบันเนี่ยการสัญหาโดยการเสนอชื่อเนี่ยจะผ่านช่องทางเดียวคือมีคณะกรรมการสัญหาขึ้นมาชุดหนึ่งที่มีตัวแทนจากหลายฝ่ายเสนอชื่อเข้าไปที่ประชุมบุติที่สภาสิ่งที่เราเสนอในร่างที่1ในประเด็นที่1น,นะครับ คือการเปลี่ยนจากการที่มีการเสนอชื่อผ่านช่องทางเดียวคือผ่านคณะกรรมการสรรหาชุดเดียวมาเป็นการเสนอจากหลากหลายช่องทางจินตนาการว่าป็นเหมือนแม่น้ําหลายสายสายหนึ่งก็จะเป็นทางที่ประชุมสารที่มีการเสนอชื่อเข้ามาสายที่2ก็จะเป็นสสซีรัฐบาลสายที่3ก็จะเป็นสนสซีฝ่ายค้านสายที่4ก็จะเป็นส่วนของสมาชิกอุทิสภานะครับดังนั้นถ้าตอบแค่เรื่องสัญหานี่คือจะเป็นประเด็นหนึ่งของร่างที่1แต่ว่าร่างที่2ร่างที่3ไม่ได้ไปแตะตรงนั้นนะครับร่างที่2เนี่ย คือยังคงเป็นการาที่คณะกรรมการสนาทํางานเหมือนเดิมแต่แทนที่จะเสนอชื่อไปที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นการเสนอชื่อไปที่ประชุมรัฐสภาครับส่วนร่างที่สาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสรรหารับรบองเลยจะเกี่ยวข้องกับการเพิ่มกลไกการถอดถอนยังไงเดี๋ยวทางทางพักจะส่งตัวเอกสารรายละเอียดตามไปแล้วเดี๋ยวเราจะทําอินโฟกราฟิกที่จะลงในเพจพักในวันนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นภาพตรงกันว่า3ร่างนั้นแตะตรงไหนไม่แตะตรงไหนอย่างไร คือในเรื่องคุณสมบัตินะครับคือคือผมถอยมาพูดภาพรวมแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเราพูดถึงการไปรูปหรือการออกแบบสารละม้รื่อก่อนอกสรรเนี่ยท้ายสุดเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับที่เราคิดว่าถ้าจะแก้ไขทุกทุกประเด็นในนั้นเนี่ยควรจะเป็นการพูดคุยในชั้นสะสะอในการจัดทํารัฐมนตรีใหม่มากกว่านะครับแต่ร่างแก้รายมาตราเที่ยวยื่นในวันนี้เนี่ยเป็นการแก้บางประเด็นที่เราคิดว่าน่าจะสามารถเป็นฉันทามติร่วมกันได้และแก้ไขปัญหาบางประเด็นไปก่อนได้นะครับ ดังนั้นในเรื่องของการสัญหาการคัดเลือกรับรองการถอดถอนเนี่ยก็เป็นตามที่ผมนําเสนอในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยเราคงไม่ได้ไปมีการปรับตรงนั้นมากนักนะครับแต่ว่าถ้าไปดูในรายละเอียดของร่างเนี่ยยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะมีการปรับก็คือเป็นข้อเสนอจากหลายภาคส่วนเกี่ยวกับคุณสมบัติของกรรมการปปชนะครับว่าเขาต้องการให้กรรมการปปชได้มีตัวแทนที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับดังนั้นเราก็มีการปรับว่าในบรรดา9คนที่จะเป็นกรรมการปปชเนี่ย ควรจะต้องมีคนที่มีประสบการณ์ด้านไหนอย่างน้อยกี่คนเพื่อให้มันมีความหลากหลายทางวิชาชีพนะครับแต่ว่าในคุณสมบัติในภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีการปรับเยอะมากนะครับคือก็ต้องถามว่าแล้วปัจจุบัน แล้วมนูได้เขียนบทบัญญัติที่ทาให้สามนูและองค์กรกนั้นไม่ถูกแทรกแซงสถายการเมืองไหมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเรียนกันนะครับว่านเวลานี้เนี่ยกลุ่มคนที่จะชี้ขาดนะครับว่าใครจะไปนั่งเป็นตุลาการสามนูหรือว่ากรรมการก,ะกะรกตปปชเนี่ยก็คือสอวอที่แม้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่ก็เป็นที่ถกเถียงกันที่ตั้งคําถามกันว่ากําลังถูกครอบงําโดยกลุ่มก้อนหนึ่งทางการเมือง นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อนว่าณเวลานี้กติการเราเนี่ยป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางการเมืองจริงๆหรือเปล่าแต่เป้าหมายที่เราต้องการจะนําไปสู่นั้นคือการทําให้องคอ์กรอิสระเป็นอิสระจากการถูกครอบงำโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ไม่เป็นอิสระจากประชาชนนะครับแล้วสิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าเรามีบุคคลที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเข้าไปทําหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นตัวเป็นหลักประกันประเภทหนึ่งที่ทําให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่ไปดำรงตําแหน่งตรงนั้น จะปฏิบัติกับทุกฝ่ายบังคับใช้กฎหมายกับทุกฝ่ายตรวจสอบทุกฝ่ายทัดเทียมครับบทเฉพาะการก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวร่างโดยเฉพาะร่างฉบับที่1นะครับ แล้วก็ยังไงอันนี้เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวส่งเป็นเอกสารน่าจะเห็นชัดกว่านะครับแล้วก็ยังไงเป็นรายละเอียดที่ผมคิดว่ายังไงคงต้องมีการหากผ่านวาระหนึ่ไปได้คงต้องมีการทบกันในชั้นกรรมธิการพอสมควรว่าจะวางกรอบเวลาในช่วงเปลี่ยนผ่านจากกระบวนการเดิมมาเป็นกระบวนการใหม่อย่างไรครับ <S <S คือณับเวลานี้เราเราเรา,เราเขียนบทบัญญัติเกี่ยวกับแต่ละองค์กรในบรรดาองคอ์กรทีะเนี่ย เหมือนกันนะครับไม่ได้มีการปฏิบัติพิเศษกับองค์กรใดครับเดี๋ยวส่วนประกอบโดยละเอียดนะครับจะอยู่ในตัวร่างนะครับแต่ว่าตัวองค์คณะนี้ก็จะมีตัวแทนจากหลายฝ่ายก็จะมีตัวแทนจากทั้งซีกสภามีตัวแทนจากซีกศาล นะครับแล้วก็มีตัวแทนจากซีดสารรัฐนูและองค์กรอิสระด้วยเช่นกันนะก็ไอเดียก็คือเป็นเป็นตัวแทนของของหลากหลายฝ่ายเพื่อมาช่วยกันพิจารณาแล้วก็แล้วก็กันกรองครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ